เรียกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังของสังคมในทุกๆประเทศจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่ ซึ่งในประเทศไทยเองนั้นก็ถือได้ว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียว และหนักขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสังคมที่เปลี่ยนไปในยุคโซเชียลมีเดีย ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ เพราะคนพูดหรือคนพิมพ์อาจไม่ทันได้คิด แต่คนฟังและคนที่ถูกบูลลี่นี่สิ จดจำตลอดไป เอาล่ะ ใครที่เจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่ หรือมีเพื่อน คนใกล้ตัวเจอเรื่องแบบนี้ มาดูวิธีรับมือกัน ว่าเมื่อต้องตกอยู่ในสถานการณ์ถูกบูลลี่ เราจะรับมืออย่างไรดี สวัสดีศรีอนุสรณ์ครับ คุณกำลังฟังรายการ ครูจุมพล ชวน-คุณ-คุยPODCAST รายการที่เชิญชวนทุกท่าน ในฐานะสมาชิกของ Community ศรีอนุสรณ์มาร่วมแชร์มุมมองการใช้ชีวิตของวัยรุ่นวัยเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมและวัฒนธรรม ได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสังคมไทย 1. พยายามไม่ตอบสนองเมื่อถูกบูลลี่ เมื่อโดนบูลลี่มีคนดูถูก หรือพูดจาไม่ดีใส่เรา ให้ลองทำหูทวนลม ไม่รับคำพูดเหล่านั้นดูบ้าง เพราะยิ่งตอบโต้ คนที่บูลลี่เราก็จะยิ่งรู้สึกสนุก และอาจทำให้เรื่องยิ่งบานปลาย 2. อย่าตอบโต้ด้วยความรุนแรง แน่นอนว่าใครบูลลี่เรา เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความไม่พอใจได้ แต่ไม่ใช่การใช้ความรุนแรงกลับ เพราะเราก็จะกลายเป็นคนผิดร่วมกันไปด้วย 3. เก็บรวบรวมหลักฐาน วิธีนี้ในยุคปัจจุบันหลายคนคงจะพอเข้าใจและเห็นตัวอย่างจากคนดังมาหลายคน ที่ใช้วิธีนี้ในการตอบโต้คนที่ชอบบูลลี่ โดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย นั่นคือการเก็บหลักฐานของคนที่มาบูลลี่เรา ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียง ภาพถ่าย ข้อความลายลักษณ์อักษร ที่จะแสดงให้เห็นได้ว่าเราโดนกลั่นแกล้งยังไงบ้าง โดนมาแล้วกี่ครั้ง เพื่อเป็นหลักฐานปกป้องตัวเอง และหลักฐานเหล่านี้ยังสามารถใช้ดำเนินคดีได้อีกด้วย 4. ควรขอคำแนะนำหรือปรึกษาผู้ใหญ่ บางครั้งเวลาโดนบูลลี่ หลายคนมักจะอาย และเก็บความรู้สึกแย่ๆนั้นไว้คนเดียว แต่จริงๆแล้ว ครูแนะนำว่าให้ปรึกษาผู้ใหญ่ เพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ไว้ใจ แม้แต่เป็นการระบายก็ถือว่าทำได้ เพราะอย่างน้อยการได้ระบายออกมาบ้าง มีคนรับฟังก็อาจจะทำให้ความเครียดลดลงได้บ้าง และรู้สึกว่ายังมีคนที่อยู่เคียงข้าง 5. ตัดช่องทางการติดต่อ หรืออยู่ให้ห่างจากคนบูลลี่ ถ้าเจอคนที่มาบูลลี่แบบต่อหน้า ก็พยายามที่จะอยู่ให้ห่างเข้าไว้ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องให้มากที่สุด ส่วนกรณีการถูกบูลลี่ทางโซเชียลมีเดีย ก็ทำได้โดยการบล็อกทุกช่องทางการติดต่อ เลิกติดตามคนคิดลบชอบบูลลี่ หรืองดอ่านคอมเมนต์ลบๆ ที่จะทำให้เรายิ่งรู้สึกแย่ 6. ฝึกตัวเองให้รู้จักการปล่อยวาง คนที่ถูกบูลลี่ แน่นอนว่าหลายคนเก็บความเจ็บช้ำนั้นไว้กับตัวตลอด คิดถึงสิ่งนั้นซ้ำๆ ยิ่งทำให้ใจเจ็บ ดังนั้นอีกหนึ่งวิธีที่อยากแนะนำคือ ฝึกการปล่อยวาง ยอมรับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่เราปล่อยวางความคิดแย่ๆของคนอื่นได้ เพื่อที่จะให้เราได้ใช้ชีวิตต่อไป และหันกลับมามองสิ่งดีๆในตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นดีกว่า 7. ลองปรึกษาพูดคุยกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา ในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราแย่มากๆไม่มีทางออก การหันมาปรึกษาหรือพูดคุยกับจิตแพทย์ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสำหรับยุคนี้ เพราะนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ จะสามารถให้คำตอบได้ตรงจุด และช่วยเยียวยาความรู้สึกของเราได้ ดีกว่าเก็บไว้แล้วไม่มีทางออก ยุคนี้ต้องยอมรับว่าหลายคนเข้าใจการเข้าไปปรึกษาพูดคุยกับจิตแพทย์มากขึ้น ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอายอีกต่อไป สุดท้าย ยุคปัจจุบันนี้โลกพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายกลุ่มหลายหน่วยงานออกมารณรงค์เรื่องนี้กันมากขึ้น เพราะฉะนั้น เลิกได้ก็เลิกซะนะครับสำหรับใครที่ชอบบูลลี่คนอื่น เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณดูเท่ขึ้นเลย และขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ถูกคนอื่นบูลลี่ ให้ก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ท่านเป็นผู้หนึ่งใช่หรือไม่ที่มีไอเดียเจ๋งๆมุมมองความคิดสุดล้ำและอยากส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านั้นให้แก่ผู้อื่น ถ้าใช่ ท่านคือคนที่เรากำลังมองหา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราเพียงแค่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆพร้อมบันทึกเสียงของท่านส่งมาที่อีเมล jumpon.ku@siya.ac.th เท่านี้เรื่องราวดีๆของท่านก็จะถูกส่งต่อเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นต่อไป